ครับสำหรับ ความเป็นมาของ โครงการเพชรในตมนะครับ ก็ เกิดขึ้นตั้งแต่ ช่วงของการ ต่อสู้เพื่อ เอาชนะคอมมิวนิสต์นะครับ ตั้งแต่ปี 2517 นะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลก็ มองเห็นถึง ความสำคัญในเรื่องของ การศึกษาแล้วก็การให้ความรู้กับประชาชน ในพื้นที่ชายแดนหรือว่าพื้นที่ห่างไกลนะครับ ซึ่งการดำเนินการก็จะมี การคัดเลือกนะครับ เด็ก นักเรียนนะครับที่จบมัธยม การศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ เพื่อเข้าไปศึกษาที่ มหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒนะครับ โครงการนี้ก็เป็น โครงการที่เป็นความร่วมมือของกรมน.กับมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒนะครับ เพื่อผลิตครูนะครับ ที่จะ มาบรรจุ อยู่ใน พื้นที่ที่เป็น ภูมิลำเนานะครับ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นพื้นที่ ที่มีการฝึกอพป.นะครับ เป็นหมู่บ้าน ที่ ใช้กำลังภาคประชาชนนะครับ ซึ่งกรมน.ก็จะมี ส่วนร่วมในการที่เข้าไปในเรื่องของการฝึก คนในหมู่บ้านอพป.เพื่อเป็นกำลังภาคประชาชนนะครับ ในเรื่องของการจัดตั้งหมู่บ้าน นะครับ แล้วก็การฝึก ทบทวนสำหรับในพื้นที่ของ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ มีหมู่บ้านอพป.ทั้งหมด 169 หมู่บ้านนะครับสำหรับโครงการเพชรในตมนี่ก็จะคัดเลือก นักเรียนนะครับ จาก พื้นที่ที่ ได้มีการจัดตั้งหมู่บ้านอพป.นะครับ เพื่อเข้ารับการศึกษาก็ สำหรับ นักเรียนที่เข้าเรียนเนี่ยก็ นะครับเป็นการเรียนฟรีนะครับ เรียนฟรีแล้วก็ มาบรรจุ รับราชการ ในที่บ้านของตนเองนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ รัฐบาล แล้วก็ หน่วยงานในระดับสูงนะครับ ที่ต้องการที่จะให้ คุณครูเพชรในตมเนี่ย ได้มีการถ่ายทอดความรู้ ความสามารถต่างๆนะครับ ในพื้นที่ ให้กับ นักเรียนที่ อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อเป็นการ พัฒนาคุณภาพ ในเรื่องของการศึกษา ให้ทัดเทียมกับ นักเรียนที่อยู่ในเมืองนะครับ สำหรับครูโครงการ เพชรในตมนะครับ คนที่ 21 ที่เข้ารับการศึกษาก็คือน้องกนกวรรณประยูรสุขนะครับ หรือน้องแพรวา นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครูเพชรในตม คนที่ 21 ที่ ได้เข้ารับการศึกษาที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ทาง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ราชบุรีก็ แสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งครับที่ ประสบความสำเร็จที่ ได้เข้ารับการศึกษา แล้วก็ เชื่อว่าในอนาคตก็จะเป็น กำลังสำคัญที่จะมา ถ่ายทอดความรู้ความสามารถให้กับ นักเรียน ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้มี ทักษะความรู้ความสามารถแล้วก็มีพัฒนาการในเรื่องของการศึกษาที่ทัดเทียมกับ เด็กนักเรียนที่อยู่ในเมืองครับ ขอบคุณครับ
ครับแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่ที่โรงเรียนวัดสันติการามวิทยาครับในพระบรมราชานุเคราะห์มาพบกับน้องกนกวรรณประยุนสุขครับหรือน้องแพรวากันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณประยุนสุข ชื่อเล่นชื่อแพรวาค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์เอกการประถมศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เรียนจบจากโรงเรียนวัดสันติการามวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
น้องแพรวาครับน้องรู้จักโครงการเพชรในตมเนี่ยได้ยังไงครับ
ค่ะก่อนอื่นหนูได้รับรู้ข่าวสารจากอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ อดีตผู้ใหญ่บ้านก็ได้เล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านของหนูนะคะ เป็นหมู่บ้านอพปค่ะ เราสามารถสมัครโครงการเพชรในตมได้ค่ะ
หลังจากเรารู้แล้วว่ามีโครงการเพชรในตมเนี่ยซึ่งเราอยู่ในหมู่บ้านอพปเนี่ย เราตัดสินใจยังไงครับถึงได้เลือกที่จะเข้าร่วมโครงการเพชรในตมของกอรมนเรา
ค่ะ หนูตัดสินใจเลือกโครงการเพชรในตมเพราะว่า จบมาแล้วสามารถบรรจุรับข้าราชการครูได้เลย ไม่ต้องสอบแข่งขันค่ะ แล้วก็ได้อยู่ใกล้บ้านสามารถดูแลพ่อแม่ได้ค่ะ
หมายความว่าเราสามารถกลับมาพัฒนาชุมชนเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็อยากเป็นครูอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ครับพูดถึงว่าพอเราเริ่มสนใจแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมตัวในการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับแล้วก็ทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ เราก็จะต้องเตรียมตัว ติวหนังสือนะคะในการสอบแกดแพดค่ะ มีการสอบแกด ความถนัดทั่วไปและแพด5ค่ะ ความถนัดทางวิชาชีพครูนะคะ แล้วก็สอบวิชาสามัญค่ะ ต้องสอบวิชาสามัญอย่างน้อย2วิชาค่ะ เพื่อคัดเลือกเอกคู่ค่ะ หลังจากนั้นก็ยื่นใบสมัครนะคะ ไปทางเว็บมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ หลังจากนั้นก็ ยื่นเป็น portfolio นะคะ ส่งไปทางมหาวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยก็จะมีจดหมายตอบกลับมาว่าเราผ่านการคัดเลือกเข้ารับการสัมภาษณ์นะคะ หลังจากที่เราสอบสัมภาษณ์แล้ว ผ่านการคัดเลือกการสัมภาษณ์ เจ้าหน้าที่กอรมนก็จะโทรมาติดต่อเรา บอกว่าเราผ่านการคัดเลือกแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้ทำเอกสารยืนยันสิทธิ์ส่งให้ทางกรมนค่ะ
ดีใจไหมครับที่ได้รับคัดเลือกเป็นทุน ของเพชรในตมครับ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าปีนี้ผ่านการคัดเลือกแค่คนเดียวของจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ได้ผ่านการคัดเลือก
ค่ะ
นะครับแล้วระหว่างที่เราเตรียมตัวเนี่ยเราได้ปรึกษากับ ทางสถาบันทางครูแนะแนวทางครูประจำชั้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ แล้วก็ หนูก็ศึกษาโครงการมาเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มีหลายๆจุดที่หนูไม่เข้าใจ หนูก็นำจุดที่หนูไม่เข้าใจตรงนี้มาปรึกษากับครูแนะแนวและครูประจำชั้นค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็ปรึกษารุ่นพี่ที่จบจากโครงการเพชรในตมนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ปราณีนันทบุตรนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็เป็นหัวหน้างานแนะแนวค่ะ นะคะ อยู่โรงเรียนวัดสันติการามวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ ในฐานะที่เป็นครูแนะแนวนะคะ ในการสนับสนุนเด็กนักเรียนที่จะอยู่ในโครงการเพชรในตมนะคะ เราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองก่อนว่า เราในฐานะที่เราเป็นครูแนะแนวเนี่ยเรามีความรู้ เกี่ยวกับโครงการเพชรในตมมากน้อยขนาดไหน เด็กนักเรียนที่จะก้าวสู่ โครงการเพชรในตมเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรนะคะที่สำคัญคือในหมู่บ้านของเด็กเนี่ยจะต้องเป็นหมู่บ้านอพป.เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะส่วนเรื่องของผลการเรียนนะคะผลการเรียนแล้วก็ความประพฤตินั้นมันก็จะตามมาทีหลังนะคะอันดับแรกก็ให้เน้นว่าเด็กเนี่ยนะคะเขาจะต้องอยู่ในหมู่บ้านอพป.นะคะแล้วก็บอกเด็กนะคะว่าเมื่อเธอจบมาแล้วเนี่ยเธอจะต้องเป็นครูนะคะโดยที่เราไม่ต้องสอบนะคะทางกอ.รมน.เนี่ยเขาจะบรรจุให้เราเป็นครู 100% เลยโดยที่ไม่ต้องสอบบรรจุนะคะง่ายๆซึ่งนักเรียนจะต้องแบบว่า เตรียมตัวที่จะต้องเรียนในสู่ เรียนในรั้วของมหาวิทยาลัยให้ได้นะคะ อันดับที่1ก็คือครูก็จะเรียนรู้จากคนที่อยู่รอบข้างนะคะอันดับที่2เนี่ยก็จะไปศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะว่านอกจากเป็นหมู่บ้านอพป.แล้วเด็กจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรที่จะต้องก้าวไปสู่โครงการเพชรในตมค่ะ และอันดับที่3นะคะ ก็คือเราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้เด็กนะคะได้รับทราบตั้งแต่เขาอยู่ในระดับชั้นม.4 เพื่อเด็กจะได้เตรียมตัวไม่ใช่ว่าเราไปประชาสัมพันธ์ในขณะที่เขาอยู่ม.6 เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะเตรียมตัวไม่ทันแล้วนะคะในส่วนของครูแนะแนวก็จะพัฒนาและก็ส่งเสริมเขาในเรื่องนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูวิทยามองมั่น เป็นครู ประจำชั้นของน้องแพรวานะครับ สอนวิชาคอมพิวเตอร์โรงเรียนวัดสันติการามวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ ครับ ก็หลังจากที่ทราบว่า น้องแพรวาเนี่ยครับได้โครงการเพชรในตมนะครับ เราก็ดีใจนะครับ แล้วก็ได้ให้คำแนะนำหลาย ๆ เรื่องนะครับ โดยเฉพาะ ในด้านของการติดตามข่าวสารนะครับ คือเราไม่อยากให้น้องเสียโอกาสนะครับ เราก็จะคอยแนะนำแล้วก็ได้รับการประสานงานจากอาจารย์แนะแนวอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะช่วยคอยตามว่า กำหนดการนะช่วงเวลาไหนทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ มีความรับผิดชอบสูงนะครับ เขาก็จริงๆแล้วเราก็เหมือนเสริมกำลังใจให้เขาว่าเธอพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะเข้าสู่วงการครูนะครับ เธอมีความรักนะครับ เธอมีความชอบในวงการครูจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็คอยผลักดันนะครับ หลายๆหลายๆด้านนะครับ จน น้องแพรวาประสบความสำเร็จครับ
น้องๆ คะพี่อยากจะเชิญชวนให้น้องๆ เข้าร่วมโครงการเพชรในตม ถ้าน้องๆ อยากเรียนฟรี เรียนจบมามีงานทำ 100%บรรจุข้าราชการครูเลย โดยที่ไม่ต้องแข่งขันกับคนอื่น น้องๆ มาเข้าร่วมโครงการเพชรในตมกับพี่นะคะ